สามสอง,องจุดเด่นของบิสโตนที่คุณรถเอาเข้ามาถาม่ายเนี่ยแล้วก็กลย,ยุทธ,ธ์การทำตลาดค,ครับก็จร<ๆ>ิงๆจุดเด่นของยางบิสโตนนะครับ<ๆ>ก็คือเป็นเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูงนะครับแล้วก็ทําให้ยางเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีนะครับตั้งแต่เริ่มใช้ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนะครับหลายพันหลายหมื่นกิโลหรือว่าเป็นปีนะครับ คุณภาพของยางบิสโตนก็ยังคงคุณภาพที่มีสมรรถนะสูงนะครับอันนี้คือจุดแข่งของยางบิสโตนนะครับส่วนในการกลับเข้ามาทําตลาดในครั้งนี้นะครับก็ภายใต้ชื่อของบริษัทเทสแม a กมอเตอร์สปอร์ตนะครับเราก็มีความต้องการแล้วก็จริงใจนะครับที่จะนําผลิตภัณฑ์ที่ดีมาให้ผู้บริโภคได้ใช้นะครับเพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่ใช้อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความแรงแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดปาสจากยางที่คุณภาพดีนะครับก็คงไม่สามารถส่งแรงม้าถึงพื้นได้นะครับหรือว่าไม่มีการยึดเกาะทีี่ดนก็ใ ในสเต็ปแรกนะครับในเฟสแรกของการทําตลาดเราเนี่ย mm hmm. ก็มีความต้องการที่จะให้ผู้บริโภคนะครับได้ทดลองยาง Bristone นะครับ mm hmm. ได้มากที่สุด mm hmm. ก็คงได้เห็นกิจกรรมดีๆของ Bristone จากนี้ไปนะครับ mm hmm. แล้วก็การที่ได้เทสยางในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลสเก็ตนะครับ mm hmm. ก็มีให้เห็นแน่นอนนะครับเซ็ตไม่ที่เราเอามาจำหน่ายนั้วเป็นไงบ้างครับสำหรับยางที่เอาเข้ามาจำหน่ายนะครับจริงๆเราเอาเข้ามาในทุกกลุ่มนะครับไล่ไปเลยตั้งแต่ยางสนามยางสปอร์ตนะครับยางทัวร์ริงยางแอดเวนเจอร์ ไปจนถึงยางสกูตเตอร์และก็ยางวิบากนะครับเรียกว่าการเอากลับเข้ามาทําตลาดในครั้งนี้เนี่ยมีครอบคลุมรถทุกรุ่นทุกประเภทแน่นอนนะครับผมในส่วนของตัวแทนจาหน่ายตอนนี้เรามีนโยบายที่จะขยายเพิ่มตอนนี้มีดีลเลอร์อยู่สัเท่าไหร่บ้างตอนนี้เรามีดีลเลอร์อยู่ประมาณ45แห่งนะครับทั่วประเทศไทยแล้วก็นโยบายของบริษัทก็คงจะพยายามขยายดีลเลอร์ให้ครบในทุกจังหวัด นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยในหนึ่งจังหวัดควรจะเห็นบิตโจนหนึ่งที่นะครับก็ใครที่สนใจแล้วก็มีความต้องการที่จะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่บิตโจนโมโตไทยแลนด์นะครับผมเรื่องราคาจำหน่ายเรื่องราคาจําหน่ายนะครับจากจากเดิมเนี่ยยางบิตโจนเนี่ยอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสวิงนะครับสูงบ้างต่าบ้างแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีความต้องการอน่างที่เรียนนะครับว่าอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ใช้ยางคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับในราคาที่จับต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการการทราคาลงมาค่อนข้างพอสมควรนะครับก็ เป็นราคาที่แฟนๆได้เห็นแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นแน่นอนนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับเรื่องไวัต่อน่ใจหมดเ